เธอเป็นภรรยาชาวแคนาดาที่ดูเหมือนมีทุกสิ่งครบในชีวิต บ้านหรูในย่านชานเมืองที่เต็มไปด้วยเสียงนกเช้าและกลิ่นหญ้าเปียก สามีที่มั่นคงและเพื่อนบ้านที่ยิ้มแย้มทุกครั้งเมื่อพบเจอ แต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่ไม่อาจบอกใครได้ คืนหนึ่งในบาร์เล็กใจกลางโตรอนโตเธอได้พบเขา ชายหนุ่มผิวเข้มดวงตาคมจากอินเดียที่เพิ่งอพยพมาไม่กี่ปี เสียงหัวเราะของเขาดังก้องแข่งกับเสียงดนตรีร็อกเบาในร้าน กลิ่นเบียร์และเครื่องเทศจากอาหารที่เขาสั่งอบอวลไปรอบตัว เธอมองเข้าไปในดวงตาของเขาแล้วรู้สึกถึงความลึกลับ หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง เขาพูดถึงความฝันและความโดดเดี่ยวที่ซ่อนอยู่ในต่างแดน เธอฟังแล้วสัมผัสได้ถึงความเศร้าที่คล้ายกับเธอเอง ความสัมพันธ์เริ่มต้นจากการสนทนาแค่ไม่กี่นาที แต่ไฟลึกลับที่จุดขึ้นในคืนนั้นกลับไม่เคยดับ วันต่อมาเธอแอบส่งข้อความหาเขาด้วยมือที่สั่น ทุกข้อความเต็มไปด้วยความเสี่ยงและความตื่นเต้นที่ห้ามใจไม่ได้ ทั้งสองนัดเจอกันอีกครั้งในร้านกาแฟริมถนน กลิ่นกาแฟขมปนกลิ่นฝนที่เพิ่งตกทำให้บรรยากาศอบอุ่น เขายิ้มอย่างจริงใจจนเธอลืมว่าเธอยังมีสามีรออยู่ที่บ้าน สายตาของเขาทำให้โลกทั้งใบเงียบลงในชั่วขณะ ทุกการพบเจอทำให้เธอถลำลึกลงไปมากขึ้น เขาเล่าเรื่องการทำงานหนักในร้านสะดวกซื้อยามดึก เธอเล่าเรื่องชีวิตแต่งงานที่เหมือนขังเธอไว้ในกรงทอง เสียงของเขาแผ่วเบาแต่กรีดลึกในหัวใจของเธอ รสชาติขมหวานของกาแฟในวันนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ต้องห้าม คืนต่อมาเธอแอบขับรถไปหาเขาในย่านเงียบเหงา ไฟถนนสลัวและเงาของตึกสูงทำให้บรรยากาศยิ่งลึกลับ เขายืนรออยู่ตรงมุมตึกในเสื้อกันหนาวเก่า เธอรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่โลกอีกใบที่ไม่มีทางย้อนกลับ เขากอดเธอแน่นจนเธอแทบลืมหายใจ กลิ่นน้ำหอมราคาถูกของเขาผสมกับกลิ่นบุหรี่ในอากาศ เธอปล่อยให้ความอบอุ่นนั้นโอบล้อมโดยไม่สนเสียงหัวใจที่เตือน ร่างกายทั้งสองเชื่อมโยงกันในความลับที่อันตราย ทุกสัมผัสทำให้เธอลืมสามีและชีวิตที่ปลอดภัยของเธอ แต่แววตาของเขาในคืนนั้นกลับมีเงาลึกลับบางอย่าง เธอไม่แน่ใจว่าเป็นความเจ็บปวดหรือความโกรธที่ซ่อนอยู่ เขาพูดถึงความยากจนและความฝันที่ถูกบดขยี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงของเขาสั่นไหวเหมือนคนที่แบกความลับมืดมนหนักอึ้ง เธอฟังแล้วหัวใจเต็มไปด้วยความสงสารและความหวั่นไหว แต่ก็มีบางอย่างในคำพูดของเขาที่ทำให้เธอหนาวสั่น เขามองเธอตรงๆแล้วถามว่าเธอเคยคิดจะทิ้งทุกอย่างหรือไม่ คำถามนั้นทำให้เธอเงียบงันและหลบตาในทันที ถนนที่เงียบและเสียงรถห่างไกลทำให้บรรยากาศกดดัน เธอพยายามยิ้มกลบเกลื่อนแต่ในใจเต็มไปด้วยความกลัว คืนถัดมาเธอตื่นขึ้นกลางดึกเมื่อได้ยินเสียงข้อความดังขึ้น เขาส่งเพียงประโยคสั้นที่ทำให้เธอหัวใจหยุดเต้น เขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นเพียงเงาในชีวิตของเธออีกต่อไป ประโยคนั้นเหมือนมีดที่คมกริบกรีดลึกลงในความจริงที่ซ่อนเร้น เธอนั่งนิ่งในความมืดของห้องนอนที่สามีกำลังหลับสนิทข้างๆ เสียงหายใจของสามีดังสม่ำเสมอแต่กลับทำให้เธอรู้สึกผิด เธอหันไปมองหน้าต่างที่มีแสงไฟถนนลอดเข้ามา เงาของต้นไม้โยกไหวเหมือนเฝ้ามองเธออย่างเย็นชา เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงความสัมพันธ์ลับอีกต่อไป นี่คือเกมอันตรายที่เธอไม่อาจควบคุมได้ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผย ทุกข้อความจากเขากลายเป็นเหมือนเงามืดที่ตามหลอกหลอน และในใจลึกๆเธอเริ่มสงสัยว่าเขาอาจมีบางอย่างที่เธอยังไม่รู้ บางอย่างที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เช้าวันถัดมาเธอตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกไม่สบายใจแปลกๆ สายตาของสามีที่มองเธอระหว่างกินอาหารเช้าเหมือนจับผิด เสียงช้อนกระทบจานดังขึ้นราวกับเตือนให้เธอระวัง เธอพยายามพูดคุยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เสียงหัวใจดังเกินไป โทรศัพท์สั่นอยู่ในกระเป๋าเสื้อคลุมจนเธอสะดุ้งเล็กน้อย ข้อความจากเขาปรากฏบนหน้าจอด้วยประโยคที่ชวนหนาวสั่น เขาเขียนว่าเธอคือคนเดียวที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้ เธอกลืนน้ำลายยากเหมือนมีก้อนหินติดอยู่ในคอ สามีมองเธอขณะเธอรีบเก็บโทรศัพท์ราวกับมีอะไรปิดบัง อากาศยามเช้าในบ้านอบอ้าวแม้อากาศข้างนอกจะหนาวจัด กลิ่นกาแฟหอมกลับทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้แปลกๆ เธอรีบออกจากบ้านก่อนเวลาทำงานโดยอ้างว่ามีประชุมด่วน เขาส่งข้อความอีกครั้งสั่งให้เธอมาพบในทันที เธอขับรถฝ่าการจราจรหนาแน่นใจกลางโตรอนโตด้วยมือที่สั่น เสียงแตรรถและควันดำจากท่อไอเสียทำให้บรรยากาศอึดอัด เธอหยุดรถใกล้ตึกเก่าที่เต็มไปด้วยกราฟฟิตี้และขยะเปียก เขายืนรออยู่ใต้ป้ายไฟกระพริบที่ดับครึ่งหนึ่ง แววตาของเขาคมเข้มแต่เต็มไปด้วยความกดดัน เขาคว้ามือเธอแน่นเหมือนกลัวว่าเธอจะหนีหาย กลิ่นบุหรี่แรงจากปากเขาทำให้เธอแสบจมูก เขาพูดว่าเขาฝันเห็นเธอเดินจากไปกับสามีเมื่อคืน น้ำเสียงนั้นสั่นเครือปนโกรธและเศร้าจนเธอไม่กล้าตอบ เขาหยิบซองเอกสารเก่ามายัดใส่มือเธออย่างแรง ซองนั้นเปียกฝนบางส่วนและมีรอยเปื้อนสีแดงคล้ายเลือด เธอสั่นสะท้านเมื่อเปิดดูแล้วพบรูปถ่ายของเธอกับสามี รูปถ่ายถูกขีดทับใบหน้าของสามีด้วยปากกาเมจิกสีดำ เขาพูดเสียงต่ำว่าถ้าเธอไม่เลือกเขาเรื่องจะเลวร้าย เธอใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาจากอก เสียงฝนเริ่มตกกระทบหลังคาสังกะสีใกล้ๆอย่างไม่หยุด เธอพยายามปลอบเขาด้วยคำพูดอ่อนหวานที่เต็มไปด้วยความกลัว เขาจ้องเธอเหมือนกำลังวัดใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ สายฝนชะล้างใบหน้าของเขาแต่ดวงตายังคงคุกรุ่น เขาโอบเธอไว้แน่นราวกับจะไม่ยอมปล่อยอีกต่อไป เธอผลักเขาเบาๆแล้วรีบกลับขึ้นรถด้วยหัวใจสั่น บนเบาะผู้โดยสารเธอวางซองรูปถ่ายไว้เหมือนของต้องห้าม เธอมองกระจกหลังและเห็นเขายืนอยู่ท่ามกลางฝน ภาพนั้นติดตาเธอราวกับฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม เมื่อกลับถึงบ้านเธอแอบซ่อนซองรูปถ่ายในลิ้นชักลึก กลิ่นไม้เก่าจากลิ้นชักผสมกับกลิ่นกระดาษเปียกฝน เธอปิดลิ้นชักแน่นเหมือนปิดกุญแจความลับที่ไม่มีใครควรรู้ สามีกลับมาบ้านในตอนเย็นพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เขาถามว่าเธอเป็นอะไรเพราะดูอ่อนล้าและซึมเศร้า เธอยิ้มบางๆแล้วอ้างว่าเพราะงานยุ่งเกินไป แต่ในหัวเธอยังวงเวียนกับคำพูดขู่ที่ได้ยิน คืนนั้นเธอหลับไม่ลงเพราะเสียงข้อความดังขึ้นซ้ำๆ ทุกข้อความเต็มไปด้วยความหมกมุ่นและการครอบครอง เขาเขียนว่าเธอคือของเขาเพียงผู้เดียว และถ้าใครพรากเธอไปเขาจะไม่ยอมให้อภัย เธอวางโทรศัพท์ลงด้วยมือที่สั่นและน้ำตาที่เอ่อคลอ เสียงลมพัดต้นไม้ข้างนอกดังราวกับใครมากระซิบเตือน เธอรู้ว่ากำแพงแห่งความลับเริ่มสั่นคลอนทุกนาที ตอนเช้าเธอออกไปทำงานพร้อมความหวาดระแวงที่เกาะกิน ระหว่างเดินผ่านทางเดินในออฟฟิศเธอเห็นกล่องดอกกุหลาบแดง กลิ่นหอมแรงจนเพื่อนร่วมงานถามว่าใครส่งมาให้ เธอเปิดการ์ดแล้วหัวใจแทบหยุดเต้นทันที ข้อความเขียนว่าเธอไม่อาจซ่อนความรักนี้จากใครได้อีก เธอรีบขยำการ์ดแล้วซ่อนมันในกระเป๋าเสื้อ แต่เพื่อนร่วมงานมองด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น เธอหัวเราะฝืนๆแล้วอ้างว่าเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า แต่ภายในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หลังเลิกงานเธอรีบขับรถกลับบ้านโดยไม่กล้าแวะที่ใด เสียงล้อบดกับถนนเปียกฝนดังแข่งกับเสียงหัวใจของเธอ เมื่อถึงบ้านเธอพบประตูหน้ามีรอยขูดลึกแปลกๆ รอยนั้นเหมือนถูกกรีดด้วยของมีคมหลายครั้ง เธอยืนตัวแข็งก่อนรีบวิ่งเข้าไปข้างในเพื่อตรวจดู สามียังนั่งดูโทรทัศน์อย่างสบายใจไม่รู้เรื่องอะไร เธอหันไปมองประตูอีกครั้งด้วยความหวาดหวั่น มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่ามีใครบางคนพยายามบุกเข้ามา เธอปิดม่านทุกบานแล้วนั่งนิ่งอยู่ในความมืด ในใจเธอรู้ว่าความสัมพันธ์ลับนี้กำลังจะพังทลาย และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคือความจริงที่อันตรายกว่าที่คิด ค่ำคืนนั้นเธอนั่งมองหน้าต่างที่มืดสนิทด้วยหัวใจสั่นไหว เสียงฝนตกกระทบหลังคาเหมือนเสียงกลองที่เร่งเร้า โทรศัพท์ดังขึ้นพร้อมข้อความจากเขาที่สั้นแต่ชวนขนลุก เขาเขียนว่าเขาอยู่ใกล้บ้านเธอและเห็นไฟห้องนอนเปิด เธอสะดุ้งสุดตัวและรีบวิ่งไปปิดม่านทันที หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อเหมือนจะหลุดออกจากอก สามีหันมาถามเสียงสงสัยว่ามีอะไรรบกวนหรือไม่ เธอยิ้มฝืนแล้วอ้างว่าเพียงแค่เหนื่อยจากงานทั้งวัน แต่ในใจรู้ว่าเงามืดนั้นกำลังยืนอยู่ไม่ไกลเลย เธอแอบออกจากห้องนอนย่องไปที่หน้าต่างห้องนั่งเล่น แสงไฟถนนส่องให้เห็นเงาร่างยืนอยู่ริมรั้วเปียกฝน เขายืนมองบ้านเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหมกมุ่น เธอรีบถอยหลังเหมือนโดนไฟช็อตและหายใจไม่ออก เสียงพื้นไม้ลั่นดังจนสามีตะโกนถามว่าเธอทำอะไร เธอรีบกลับเข้าห้องแล้วบอกว่าเพียงแค่ไปหยิบผ้า แต่ในความจริงคือเธอกำลังถูกตามติดทีละก้าว วันถัดมาเธอขับรถไปทำงานด้วยความรู้สึกถูกจ้องมอง กระจกหลังสะท้อนให้เห็นรถเก่าๆสีดำตามมาตลอดทาง เธอพยายามเลี้ยวซอยเล็กเพื่อตรวจสอบแต่รถยังคงตาม เธอเร่งความเร็วเสียงเครื่องยนต์ดังแข่งกับเสียงลมหายใจ สุดท้ายรถนั้นก็หายไปเมื่อเธอเลี้ยวเข้าทางด่วน แต่ความกลัวไม่เคยหายเหมือนเงาที่เกาะติดเธอ ตอนบ่ายเธอได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่คุ้น เสียงเขาดังออกมาพร้อมหัวเราะแผ่วเหมือนกำลังเยาะเย้ย เขาพูดว่าเขารู้ที่ทำงานเธอ และรู้ทุกการเคลื่อนไหว เสียงพูดช้าและต่ำทำให้ขนลุกไปทั่วร่างกาย เธอกดตัดสายแล้วมือสั่นจนโทรศัพท์เกือบหล่น กลิ่นน้ำหอมเพื่อนร่วมงานลอยมาแต่เธอกลับเวียนหัวรุนแรง ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นภาพเบลอเหมือนฝันร้าย ตอนค่ำเธอกลับถึงบ้าน และพบซองกระดาษวางหน้าประตู ในซองมีภาพถ่ายเธอเดินจูงมือสามีในห้าง ข้างหลังภาพมีลายมือสั่นๆเขียนว่าเธอต้องเลือกแล้ว เธอทรุดนั่งกับพื้นเย็นจัดพร้อมน้ำตาที่ไหลไม่หยุด สามีเดินมาเห็นแต่เธอรีบปิดบังซองไว้อย่างลนลาน เขาจับมือเธอถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอพูดเพียงว่าเครียดจากงานและไม่อยากรบกวนเขา แต่สายตาของสามีบ่งบอกว่าเขาเริ่มสงสัยในความเงียบงัน คืนนั้นเธอฝันเห็นเลือดสาดเต็มพื้นบ้าน และเสียงกรีดร้อง เธอตื่นขึ้นกลางดึกพร้อมเหงื่อชุ่ม และลมหายใจถี่ ในความมืดเธอได้ยินเสียงกุกกักนอกหน้าต่างห้องนอน เสียงเหมือนใครกำลังขีดเขียนบางสิ่งลงบนผนังไม้ เธอค่อยๆเดินไปเปิดม่านเล็กน้อยด้วยหัวใจเต้นแรง และสิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจทันที เขายืนอยู่ตรงนั้นถือมีดสั้นสะท้อนแสงฝนพราว ปลายมีดขีดผนังเป็นตัวอักษรเล็กๆคำว่าเป็นของฉัน เธอรีบดึงม่านปิดแล้วถอยหลังสะดุดเกือบล้ม เสียงฝีเท้าเขาเดินห่างออกไปแต่ใจเธอยังสั่นไม่หยุด ตอนเช้าเธอแอบออกไปตรวจผนังด้านนอกอย่างหวาดกลัว รอยขีดคำว่านั้นยังชัดเจนเต็มไปด้วยรอยข่วนหยาบกร้าน เธอรีบใช้ผ้าขัดแต่ยิ่งถูร่องรอยยิ่งปรากฏชัด กลิ่นเหล็กสนิมจากมีดยังคงติดอยู่รอบผนังชื้น เธอกลับเข้าบ้านแล้วทรุดนั่งร้องไห้ในห้องน้ำ เสียงน้ำไหลจากก๊อกดังกลบเสียงสะอื้นของเธอ ตอนเย็นเขาส่งข้อความอีกครั้ง สั่งให้เธอพบที่ท่าเรือ เธอพยายามปฏิเสธแต่ข้อความตามมาติดต่อกันไม่หยุด เขาขู่ว่าถ้าไม่มาเขาจะบอกทุกอย่างกับสามี หัวใจเธอร่วงลงเหมือนถูกเหวี่ยงจากที่สูง เธอจึงตัดสินใจขับรถไปท่าเรือในคืนนั้น ลมทะเลหนาวจัดและกลิ่นเค็มแรงกระแทกจมูก ไฟส้มจากเสาไฟส่องเงาคลื่นที่ซัดกระแทกท่าไม้เก่า เขายืนรออยู่ตรงปลายท่าพร้อมดวงตาที่เต็มไปด้วยไฟ เสียงคลื่นดังประสานกับเสียงหอบหายใจของเขา เขาบอกว่าถ้าเธอรักเขาจริงต้องตัดขาดจากสามีทันที เธอส่ายหน้าและพยายามอธิบายว่าไม่อาจทำได้ แววตาของเขาเปลี่ยนจากเจ็บปวดเป็นเกรี้ยวกราดในเสี้ยววินาที เขาคว้าแขนเธอแรงจนเธอเจ็บเหมือนถูกบีบด้วยเหล็ก เธอร้องขอให้เขาปล่อยแต่เสียงคลื่นกลบคำพูดเกือบหมด เขาตะโกนว่าถ้าเขาไม่ได้เธอใครก็ไม่มีวันได้ น้ำเสียงนั้นดังก้องเหนือเสียงทะเลมืดมน เธอผลักเขาออกสุดแรงจนเขาเกือบตกน้ำ เขายืนนิ่งแล้วหัวเราะต่ำเหมือนคนที่เสียสติ สายตาของเขาเปล่งประกายอันตรายจนเธอขนลุกไปทั้งตัว เขากระซิบว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และหากเธอไม่เลือกเขาจะเลือกแทนเธอเอง คำพูดนั้นเหมือนประตูสู่ฝันร้ายที่เปิดกว้างออกไป เธอถอยหลังไปพร้อมเสียงหัวเราะที่ดังก้องตามหลัง และรู้ว่าความมืดที่แท้จริงเพิ่งเริ่มคลี่คลุมชีวิตเธอ เช้าวันถัดมาเธอตื่นขึ้นพร้อมกับรอยช้ำบนแขนที่ยังเจ็บ เธอมองตัวเองในกระจกแล้วแทบไม่รู้จักผู้หญิงตรงหน้า ใต้ตาดำคล้ำและดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนแทบหายใจไม่ออก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งเหมือนเสียงสัญญาณตัดสินชะตา เขาส่งข้อความว่าเวลาของการเลือกกำลังจะหมดลง เธอกดปิดหน้าจอแต่ข้อความใหม่ก็ปรากฏขึ้นทันที คราวนี้เป็นรูปบ้านของเธอถ่ายในมุมที่สามีไม่เคยรู้ ภาพนั้นถ่ายผ่านหน้าต่างห้องนอนในเวลากลางคืน เธอแทบทำโทรศัพท์หล่นจากมือเมื่อเห็นเงาร่างสามีในภาพ ความกลัวปนความรู้สึกเหมือนถูกบีบคอจนแทบร้องไม่ออก ทั้งวันเธอเดินในที่ทำงานเหมือนวิญญาณไร้ชีวิต เสียงเครื่องถ่ายเอกสารดังรัวแต่กลับเหมือนเสียงมีดกระทบกัน กลิ่นหมึกพิมพ์ฉุนยิ่งทำให้เธอเวียนหัวอย่างรุนแรง เมื่อเลิกงานเธอพดสีดำคันเดิมจอดเงียบใกล้ที่ทำงาน กระจกด้านในสะท้อนแสงไฟแต่ไม่เห็นใบหน้าคนขับ เธอรีบเดินเร็วขึ้นแต่เสียงประตูรถเปิดดังลั่น เขาก้าวออกมาพร้อมรอยยิ้มที่เย็นชาจนหัวใจเธอหยุด เขาบอกว่าเกมใกล้จะจบและเขามีของให้ดู เขายื่นซองเอกสารสกปรกให้เธอพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ ภายในคือรูปถ่ายสามีเธอเดินกับผู้หญิงอีกคนในโรงแรม ภาพนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกพังทลายตรงหน้า เขากระซิบข้างหูว่าเธอไม่ใช่คนเดียวที่มีความลับ เธอมือสั่นจนซองตกพื้น และผ้ากระจายเต็มถนนเปียก ฝนโปรยลงมาซ้ำรอยหมึกจนเลอะเป็นสีแดงคล้ายเลือด เธอก้าวถอยหลังแต่เขาเดินเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกว่าถ้าเธอเลือกเขาเขาจะช่วยปกปิดทุกอย่าง แต่ถ้าไม่เขาจะเปิดโปงทั้งเธอและสามีจนหมดสิ้น เธอรีบวิ่งหนีขึ้นรถและสตาร์ทรถด้วยมือสั่น เสียงเครื่องยนต์คำรามแข่งกับเสียงรองเท้าเขากระทบพื้น ไฟท้ายสะท้อนบนถนนเปียกเหมือนเลือดสาดยามค่ำคืน เธอขับไปโดยไม่รู้จะมุ่งหน้าไปที่ไหน สุดท้ายเธอหยุดรถหน้าคลับเล็กๆที่เธอเคยพบเขาครั้งแรก เสียงดนตรีเบสสั่นสะเทือนกระจกประตูและกลิ่นเหล้าลอยออกมา เธอนั่งนิ่งในรถเหมือนร่างไร้เรี่ยวแรง และทันใดนั้นมีเสียงเคาะกระจกแรงจนเธอสะดุ้ง เป็นสามีที่ยืนอยู่ข้างรถพร้อมสายตาเครียดขึง เขาถามว่าเธอมาที่นี่ทำไม และทำไมไม่รับโทรศัพท์ เธออ้ำอึ้งตอบไม่ออกเหมือนคำพูดทั้งหมดติดคอ สามีเปิดประตูรถแล้ว สั่งให้เธอกลับบ้านทันที ระหว่างทางเธอเห็นรถสีดำคันนั้นตามมาอีกครั้ง แสงไฟหน้ารถส่องแสบตาผ่านกระจกมองหลังอย่างจงใจ สามีขับรถเร็วขึ้นแต่รถนั้นยังตามไม่ห่าง บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยความเงียบที่กดดันอย่างหนัก สุดท้ายรถสีดำนั้นก็หายไปในทางโค้งมืด แต่ความรู้สึกว่ามีคนจ้องอยู่ยังคงไม่หายไป เมื่อถึงบ้านเธอรีบวิ่งเข้าห้องนอนและปิดประตูล็อก เสียงฝนยังคงตกไม่หยุดและกลิ่นดินเปียกแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอนั่งกอดเข่าบนเตียงด้วยหัวใจที่จวนแตกสลาย ตอนกลางดึกเธอตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงกรีดร้องนอกบ้าน เสียงนั้นแหลมสูงเหมือนใครกำลังถูกทำร้ายอย่างทารุณ เธอรีบวิ่งไปเปิดหน้าต่างและมองออกไปในความมืด สิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจทันที ร่างผู้หญิงนอนแน่นิ่งบนสนามหญ้าหน้าบ้าน เสื้อผ้าเปียกชุ่ม และมีคราบสีแดงไหลซึมเต็มพื้นหญ้า แสงไฟถนนส่องให้เห็นเงาผู้ชายยืนอยู่ข้างร่างนั้น เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความวิปริต เธอถอยหลังล้มลงกับพื้นห้องนอนและร้องเสียงหลง สามีวิ่งเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น และเธอก็ชี้ออกไป แต่เมื่อเขาเปิดหน้าต่างมองออกไปร่างนั้นหายไปแล้ว มีเพียงสนามหญ้าที่ชุ่มฝนและเงาต้นไม้ไหววูบ สามีหันกลับมามองเธอด้วยสายตาเต็มคำถาม เธอสั่นหัวแรงๆบอกว่าเธอไม่ได้ฝันไป แต่ในใจเธอรู้ว่ามีบางอย่างกำลังดำเนินไปอย่างมืดมน คืนนั้นเธอไม่หลับแม้แต่วินาทีเดียว จนเช้าเธอได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านอย่างแรง เมื่อเปิดออกพบตำรวจสองนายยืนอยู่พร้อมใบหน้าขึงขัง พวกเขาถามว่าสามีของเธออยู่หรือไม่ เธอตกใจและตอบว่าเขาเพิ่งออกไปทำงาน ตำรวจบอกว่ามีเหตุฆาตกรรมหญิงสาวแถวท่าเรือเมื่อคืน และหลักฐานบางอย่างเชื่อมโยงกับรถของสามีเธอ เธอยืนนิ่งเหมือนโลกหยุดหมุน และเสียงในหัวเงียบสนิท ตำรวจยื่นถุงพลาสติกใส่สร้อยคอเปื้อนเลือดให้เธอดู สร้อยนั้นคือของขวัญที่เธอซื้อให้สามีเมื่อสองปีก่อน ร่างกายเธอสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่ไหว ทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าเข้าใจกลับพลิกคว่ำหมดสิ้น เขาอาจไม่ใช่เพียงเหยื่อของความหลงใหลเท่านั้น แต่บางทีสามีของเธออาจซ่อนความลับมืดมนไม่แพ้ใคร และความจริงทั้งหมดอาจเลวร้ายยิ่งกว่าที่เธอเคยจินตนาการ